อุ๊ยโดนแล้วครับผมนี่ไงครับผมบอกแล้วว่ามันต้องมีตัวครับผม โดนจริงครับ นะครับผมวันนี้ก็จะมาตกปลาด้วยกบกระโดดนะครับ อุ๊ยโดนแล้วครับผมนี่ไงครับผมบอกแล้ว อุ๊ยโดนแล้วครับผมนี่ไงครับผมบอกแล้วว่ามันต้องมีตัวครับผม โดนจริงครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ไอช่อนครับ สุดยอดครับผม เต็มปากเต็มคำครับนี่ครับ โอ้โหไซส์สวยครับถ่ายรูปครับผม